ไปในขันนั่นแหละแต่หลักใหญ่ของเราก็คือตอนนี้ทุกท่านทราบว่านะครับที่ใช้เนื้อที่ในการก่อสร้างถึง 6,300 ตารางเมตร สารสาครกิจ ไปไหนแล้วล่ะคุณชัยยา คุณชัยยาจ๋า เชิญครับเชิญครับกลับไปอธิษฐานที่เสร็จก็ถอนพลุ ยิงพลุ โอ้โห ระวังไปโดนหลอดไฟเขาเนาะ
เอาลูกแก้วไปล่อ
เอาลูกแก้วไปล่อ
มังกรคาบแก้ว
ครับ ยาว30 เมตร
ได้
โอ้โห อาโบสถ์ซะละ <laughs> กลัวจังเลยอ่ะ ใครชมมังกรอยู่นะเดี๋ยวได้ดู ชุดปีนเสาดอกเหมยของคณะสิงโต นี่ไปแล้วไปแล้ว ครับ ให้ไปด้วย หากแม้ว่าชื่นชอบให้5 คะแนนแล้วแต่งตัว โอ้
หัวหน้าใหญ่บอกว่าลืมมาบัตรมา
อ้าว มาใจหายใจคว่ำ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ถอยหลังก่อนถอยหลังก่อนถอยหลังถอยหลังมาตั้งท่าดีตั้งอ้าวไปแล้ว
โอ้โห ปรบมือครับปรบมือ โอ้โหนี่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 โอ้
สะพานหักสะพานหักหักหัก
ทำยังไงดีทำยังไงดี นะอย่าวิ่งไปวิ่งมานะครับ
เพราะว่าจะทำให้สิงโต สมาธิ
ตั้งหลักได้แล้ว
ตั้งตัวแล้ว
โอ้ โอ้โหปรบมือหน่อยครับปรบมือหน่อย
เอาละ ไปแล้วไปแล้ว
นี่โอ
โอ้ย้
ยใกล้แล้ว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 
เบรกเสาสุดท้าย
โอ้ย นั่นนั่นนั่นโอ้โห
เสียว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 
โอ้โห โอ้โห เอาได้ไหมล่ะได้ไหมล่ะ
ได้ไปแล้ว
ได้ไปแล้ว
แล้วคราวนี้จะกลับยังไงล่ะไปแล้วอ่ะ ถ้าไปแล้วก็ต้องกลับด้วยจะกลับยังไง คาสัตว์
โอ้ย มานี่แล้วมานี่แล้ว แล้วจะกลับยังไงล่ะนะ ผ่านไปกับชุดดอกเหมยนะครับปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่ง
เดี๋ยวให้พักเหนื่อยก่อน สัก2 ชั่วโมงมาใหม่
เฮ้ย
นานเหรอ
นานไป
นานเลยเอาสัก20 นาที
มีข่าวดีด้วย
ว่าไง
เดี๋ยวสิงโตจบแล้วมังกรปีนเสาอยู่ทางด้านโน้น